สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ t o n g ที วี นะ อยู่ผมลมทองเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition กันนะ ซึ่งเราใช้โปรแกรมแบบโปรแกรมแบบโปรแกรมเนี้ย Pocket My เอ็ม พี นะว่าโอเคนะ กดเข้าไปนะ มันจะเป็นเอ่อหาโหลดได้จาก Play Store ทั่วไปนะ ฟรีนะ มันจะเป็นนะให้เลือกนะให้เลือกพวกนี้นะ เป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์นะเรียกว่าอะไรดีวะ ก็นั่นสิ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะ ก็ให้กดอันแรกนะ ดาวน์โหลดไปเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็รอมันดาวน์โหลดนะ เน็ตบ้านใครกากก็เหมือนผมก็จะช้านะ <laughs> อ่ามาแล้วนะ มันก็เร็วอยู่นะ ผู้เล่นนะปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคแล้วตอนแรกมันจะไม่โผล่มาอย่างนี้นะพอผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ไว้แล้วนะ มันจะโผล่มาอย่างนี้นะ เนี่ยให้ใส่นะ ตอนแรกก็ไม่เซิร์ฟเวอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ ตรงนี้นะ ก็มันไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกไอ้พวกเนี้ยนะ name server ก็ใส่ไปเถอะนะใส่ไปเถอะอืมเอาเป็นยังไงดีวะ server name นะเออไอ้ด้านบนไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะ ก็เป็นอันนั้นแหละนะ เรียกว่าอะไรวะ ช่างมันนะ ก็ใส่ชื่ออะไรไปนะ D O M T O N G อ๋อโอเคนะดมทองนะปึ๊บปึ๊บนะอ่าแล้วก็ลงมาลงมาเรื่อยๆนะ พวกนี้ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะ รู้สึกว่ามันน่าจะติ๊กไว้ให้แล้วนะปึ๊บปึ๊บนะอันนี้ให้เลือกนะเป็นครีเอทีฟนะ แบบไม่มีชีวิตนะ Survival ไม่มีชีวิตนั่นแหละ แล้วก็เอ่ออะไรวะ Adventure นะ ก็เรียกว่าอะไรดีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันยังไงนะมาให้เลือกแนะนำให้เลือกเออให้เลือก Survival นะอ่าไอ้นี่เป็นให้บอกว่าเอา Hardcore มาให้นะ Hardcore ก็คือตายแล้วจะเออไม่เกิดใหม่อ่ะเออนั่นแหละน่าจะถูกแบนมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะเออสามารถ พี วี พี ได้นะเปิดหรือปิด พี วี พี นะฮะอ่าโอเคนะปึ๊บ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 นี่สามารถเออสามารถบินในโหมด Survival ได้นะอ่าผมไม่ติ๊กหาเหวอะไรสักอย่างนะ อันนี้เป็น